ครับก็สวัสดีครับ FC ฮักนะสวีเดนนะครับผม วันนี้มาพ้อกับบ่าวเดียร์นะครับ วันนี้บ่าวเดียร์สิพากิน ตำมาม่าครับใส่ไส้กรอก นะครับ เลิกงานมาเหมือนกัน หิวแฮง วันนี้บ่าวเดียร์อยู่ผู้เดียวครับ กินอยู่ในห้อง มาเด้อพี่น้องคำใหญ่ๆเลย โอ้ไส้กรอก แซ่บขนาดพี่น้องเลยมานำกัน ครับผม บ่าวเดียร์ขอใส่กันนะใส่กรอกเบิ่งกันนะ สุดยอดเลย เพิ่งเลิกงานครับ บ่ได้ไปไส เฮ็ดแนวกินอยู่เนี่ย สุดยอด ส้อมบ่ใส่พี่น้อง ต้องใช้มือเลย มีแห้งยาวๆ สุดเท่านั้นพี่น้องเลย มาเด้อคำใหญ่ๆใส่นำกัน ผู้ใด <coughs> บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ มากินข้าวนำบ่าวเดียร์เด้อครับผม มื้อนี้ฝนบ่ตก บ่ตกเบิดมื้อ เบื่อข่าวการเมือง หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่ต้องสนใจครับผมพี่น้อง ไผสิเป็นจั่งใดก็ช่าง ว่าแต่เราเฮ็ดงานแล้วได้เงินพี่น้องเอ้ย <coughs> หลายคนถามอยู่เดะครับว่าผมอยู่ข้างผู้ใด มื้อนี้ผมก็สิบอกเลยครับว่า ผมอยู่ข้างโรงเรียนนี่ครับ ใกล้ๆ โรงเรียนวัดบางกะสีว่าซั้น หรือว่าบางคนก็ยังสงสัยต่อเดะว่า บ่าวเดียร์ชอบพรรคไหนว่าซั้น ผมกล้าตอบเต็มปากเต็มคำเลยครับผม ผมชอบพักผ่อน อ่ะ โอ้ โจกเน่า บ่ได้กินโดนแล้วครับ พู้นน่ะ มีแฮงยองๆ พี่น้องเอ้ย กินเองแซ่บเองคือเก่าครับ เฮ็ดเอง บ่าวเดียร์ มีก็กินส่ำมีแหละครับผม บ่มีก็กินมาม่าเห็นบ่ แต่ว่ามาม่าผมก็เฮ็ด บ่ได้ต้มกินซื่อๆเดะ มันเฮ็ดได้หลายแนวเดะมาม่า บางคนก็ ต้มใส่ปลากระป๋อง ต้มใส่ไข่ มีเงินแหน่ก็ใส่หมูใส่ปลาหมึกพู้นแหล้ว ของผมนี่ต้มใส่ปลาครับผม นัวครับนัวคักนัวแหน่พี่น้อง ปลาแดกเอามาแต่บ้าน โอ้สุดยอดเลย มักตัวผักกาดผักกะหล่ำ กินกับอิหยังก็แซ่บผมมักกิน กับลาบกับก้อยผมก็มัก กับตำบักหุ่งก็มัก แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักข่าวหยังก็ถ้าติดตาม มาดามหน่อยนะครับ อยากฟังให้เพิ่นไปสืบเรื่องผู้ใด วิเคราะห์เรื่องอิหยังข่าวผู้ใด แวดวงการบันเทิง บอกเพิ่นได้เลยครับคอมเมนต์ได้เลย <coughs> เพิ่นสิหาข้อมูลแล้วมาวิเคราะห์ให้ฟัง ผมก็สิหาช่วยเลาคือกัน แล้วมีความคิดเห็นจั่งใดจั่งมาคุยกันใต้คอมเมนต์ครับผม เว้าได้เบิดทุกเรื่องครับ ยกเว้นเรื่องการเมือง ปวดหัวอย่าเว้าเถาะ ผู้ใดมีแรงก็เฮ็ดงานไป เบิดแรงก็กลับบ้านตั่วครับ แม่นบ่ ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ผู้ใด คนที่เป็นชาวนาเฮ็ดนาอยู่ เงินคำกำแก้วบ่ค่อยมี มีลูกมีหลานก็หนีมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย ปีสองปีสามปีสี่ปียังบ่ทันได้กลับบ้านอยู่ผู้ลางคน ก็เป็นกำลังใจให้สู้สู้เด้อครับ มีหยังก็โทรหากันก็ได้ หรือมันบ่โทร <laughs> บ่าวเดียร์ก็ โทรหาเรื่อยเรื่อยครับ ทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องพี่ป้าน้าอา ติดตามข่าวสารกันตลอด ปีหนึ่งก็ได้กลับอยู่เทื่อสองเทื่อนี่ล่ะ แซ่บอีหลี เหลือแต่ไส้กรอกบัดนี้ ลงไป บ่เผ็ดปานใดครับพี่น้อง พริก 10 เม็ดก่อน ทั้งพริกแห้งพริกดิบ กินพอแล้วแลงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย น่ะไส้กรอก ทำเองกินเองคือเก่า อยากให้บ่าวเดียร์เฮ็ดหยังเบิ่งก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดหลายคนแล้วก็อยากเฮ็ดนำเขา ฝาก เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับผม แซ่บแซ่บยอมรับฝีมือเจ้าของอยู่ครับ เอาจนเบิดพี่น้องเอ้ย มาม่าสี่ห่อ สุดเท่านั้นพี่น้อง เบิดออดตอด แซ่บ หอมปลาแดก ว่าสิตักตัวมันลงอยู่ ว่าจะมาสีก มีปลาแดก ปลาอีเลิศ ปลาค่อน้อย บ่ได้ตักลง สะใจบ่ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตม เอ้ย ติดตม ทุย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ จากบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนนะครับ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าสิเป็นหยังคอยติดตามเลยครับผม จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ